นักแสดงทั้งสองท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่รัฐแล้วก็ พี่จีจี้นะครับผมอ่ะขอข้อแรกเลยครับผมตอนก่อนอื่นก็ขอให้พี่ทั้งสองคนนะครับแนะนำตัวแล้วครับผมแล้วก็แนะนำบทบาทที่ตัวเองได้รับในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผมเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อรัตนชัยนะครับ ก็ได้รับบทบาทเป็นแพทนะครับ คนที่ เข้ามา ดูแลพระเอก ตอนที่ออกจาก สถาน บ้านเมตตานะครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องงานอาชีพ แล้วก็ อบรมสั่งสอนมาสวิตช์ความ คิดให้เขา ด้วย พระเยซูนะครับทำให้เขาเปลี่ยนแปลงความคิดครับผม ก็อาจจะคุ้นๆเสียง ในเสียงนี้กับเสียงในหนังอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อจีจี้นะคะรับบทเป็นวิค่ะพี่สาวของพงษ์ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ได้มีโอกาส ได้รับแสดงเป็นพี่สาวของพงษ์แล้วก็ได้แบบช่วยเหลือน้องเขาออกมานะคะก็ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เนาะเราก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยนะครับผม <laughs> อาจจะสวยกว่าในหนังนิดนึงนะครับวันนี้อ่ะโอเคครับผม ข้อ2เลยนะครับผมก็โอ้โหตั้งพอได้มานั่งดูตัวเอง ในหนังแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผมพอเห็นตัวเองแล้วว้าวมันเป็นอะไรที่น่าจะสุดยอดมากเลยนะครับผมอ่ะเริ่มจากพี่จีจี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะก็ จริงๆอาจารย์เหมือนว่าเชิญให้ไปดูตั้งแต่รอบที่เชียงใหม่แล้วแต่ก็ติดธุระส่วนตัวไม่ได้ไปแล้วก็กำลังมารับชมที่นี่เป็นที่แรกนะคะก็ หลังจากที่ได้รับชมไปค่ะก็รู้สึกว่า ดีใจอะมันรู้สึกดีใจที่ได้เห็นเราแสดงด้วยแล้วก็ อาจารย์กำกับออกมาดีมากอะค่ะค่ะเรียบเรียงแบบเรื่องราวของชีวิตคนคนหนึ่งมาได้แบบให้เรารับชมแล้วก็เราก็ได้รับหน้าที่ที่แบบเป็นตัวละครที่สำคัญตัวหนึ่งเนาะที่แบบได้ช่วยน้องได้ทำให้เรื่องมันเดินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อยากจะขอบคุณอาจารย์มากๆด้วยแล้วก็ผู้กำกับที่ให้แบบโอกาสหนูทำงานในส่วนนี้ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ
ครับเชิญพี่รัฐเลยต่อเลยครับผม
<laughs> ตอนแรก ก็คือมีความรู้สึกดีใจนะครับที่ได้สวมบทบาท นี้ตั้งแต่ที่ผู้กำกับแจ้งมาว่าเป็นบทบาทของใครอะไรยังไงมีตัวตนจริงๆแล้วก็ ค่อยๆตอนแรกผมตอนที่อ่านเรื่องผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหานะครับ จนวันที่ไปถ่ายทำเริ่มรู้สึกอินกับ dialogue อินกับ สภาพของในกองถ่ายด้วยนะฮะสภาพแวดล้อมในกองถ่ายมีความ น่ารักอบอุ่นดีครับแล้วก็ตัวบทบาทผมว่า ในเรื่องแพทก็ค่อนข้างที่จะ อบอุ่นนะแต่เป็นอบอุ่นด้วย character ของเขานะครับว่า ไหนๆก็ลองมาหมดแล้ว ลองพระเจ้าดูบ้างสิ ใช่ไหมครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> อ่าโอเคชอบมากเลยก็บอกว่าใช้เองเหมือนกันนะครับผม โอ้เอาละครับผมคราวนี้คำถามที่สามถามพี่จีจี้บ้างนะครับอ่ะ พอพี่จีจี้รู้ว่าตัวเองได้มารับบทเป็นพี่วิใช่ไหมครับพี่จีจี้มีการเตรียมตัวยังไงครับผมกับการรับบทเป็นพี่วิ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ค่ะก็โดยพื้นฐานนะคะมีน้องชายอยู่แล้วค่ะแล้วยิ่งแบบ ได้มา ค่ะก็ได้มารับบทนี้ด้วยใช่ไหมคะก็ การเตรียมตัวที่ได้เตรียมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบ การ เขาเรียกว่าอะไรคะแบบเหมือนว่าศึกษาในเรื่องว่า เราอยากแบบช่วยน้องยังไงในด้านแบบ กฎหมายหรือว่าในด้านทุกวิถีทางที่เราสามารถทำได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะแบบเป็นความรู้สึกส่วนนี้ที่เราต้อง
อืม
อินกับบท ว่าแบบในชีวิตคนคนหนึ่งที่เขานำมาสร้างภาพยนตร์เนี่ยถ้าเราเป็นพี่สาวเขาจริงๆอะเราแบบ อยากทำอะไรจริงๆกับเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะเหมือนว่า ก็ ด้วยความที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะมีการแบบมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นพี่สาวคนคนหนึ่งเราจะแบบ เตรียมตัว ทำยังไงกับเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนว่า อาจจะแบบในมุมมองด้าน อีกมุมหนึ่งที่เรามองด้วยมั้งคะว่าถ้าน้องเราเกิดเป็นแบบนี้จริงๆขึ้นมาเราจะทำยังไงประ
โอ้โหสุดยอดมากเลยถือว่าทำการบ้านมาดีมากเลยนะครับผม
มาณนี้ค่ะ
ครับอ่ะมาพี่รัฐบ้างดีกว่าครับผมอ่ะพอพี่รัฐเนี่ยพอเราได้บทมาละเราเริ่มอ่านบทแล้วโอ้เราได้เล่นเป็น พี่แพทในเรื่องนี้ใช่ไหมครับผมอ่านบทแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วก็ อ่ะอันนี้คือตอนที่อ่านบทเนาะแล้วตอนรู้สึกว่าตอนได้รับตอนที่มาถ่ายเนี่ยในหนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับบทบาทเนี่ยรู้สึกยังไงกับบทบาทนี้บ้างครับ
ตอนอ่านบท อ่านเองก่อนนะครับ
ครับ
ผู้กำกับส่งบทให้อ่านผมไม่ get เลย
โอ้
ตอนแรก ผมไม่ get ผมไม่รู้ meaning เรื่องว่าเอ๊ะทำอะไรแพททำอะไรทำไปเพื่ออะไร เหมือนอย่างที่พงถามเลยครับแล้วพี่ได้อะไร นั่นสิ ผมก็ถามในใจตัวเองตอนที่ผมอ่านหรอกแล้วกูได้อะไร จน จนเข้ากอง ผู้กำกับก็บีบ ตอนแรกผู้กำกับก็บีบกว้างนะครับบีบกว้าง ว่าหนังมีการ reference อะไรอะไรบ้าง ก็แล้วก็พอมันแคบลงแคบลง ผมก็เริ่มเข้าใจพอเข้าใจก็อินคราวนี้ผมยอมรับผู้กำกับเลือกนักแสดงแต่ละคนเนาะตอนที่ผมไปถ่ายผมก็เข้าฉากส่วนใหญ่จะเข้าฉากกับน้องพงษ์พระเอก
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยยังไม่ได้เข้าฉากกับคนอื่นแม้กระทั่งตัวพี่สาว แต่พอดูแล้วแต่ละคนผมว่า character เป็นนั้นเลยเป็นทุกๆตัวละครหมดเลยอะแล้วอย่างผมเหมือนกันผมก็รู้สึกว่า ผมก็เป็นผมนะผมแทบจะไม่ได้แสดงอะไรเลยครับมี comedy บ้าง มี hardcore บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามเนื้อเรื่องก็คล้ายๆกับตัวจริงอยู่ครับ ครับผมประมาณ
โอ้มีความคล้ายตัวจริงก็คือใส่ตัวตนของตัวเองเข้าไปเลยใช่ไหมครับผมโอ้สุดยอดมาก ครับผม อ่ะ คราวนี้นะครับผมเป็นเรื่องเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของบทที่เราได้รับเรารู้สึกยังไงกับบทบาทนั้นโอเคนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราขอถามเรื่องของตอนที่พี่รัฐนะครับผมรู้สึกยังไงครับผมเวลาอยู่หน้ากล้อง คือเราอ่านบทใช่ไหมพี่รัฐเราทำความเข้าใจกับบทอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ้าวทำไปเพื่ออะไรแพทพี่แพททำไปเพื่ออะไรอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะแต่พออยู่หน้ากล้องอะครับพี่รัฐเคยถ่ายหนังไหม
เคย
อ่ะเคยถ่ายหนังดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยครับผมพี่รัฐรู้สึกยังไงเวลาอยู่หน้ากล้องครับผม
บรรยากาศในกองถ่ายหรือว่า
อ่ะก็ประมาณนั้นครับผมบรรยากาศในกองถ่าย
บรรยากาศในกองถ่ายผมว่าชิลมากเลยครับ
โอ้ชิลมาก
ทำงานสนุกมีความสุขมากเลยครับ ก็แต่อย่างว่าครับการทำงานกองถ่ายมันก็อาจจะเวลาถ่ายมันก็สลับซีนอะไรกันไปมันก็ตามซีนนะครับแต่ว่าสนุกครับบรรยากาศกองถ่ายน่ารักกันดีครับทุกคน
<laughs> อืม แล้วพี่จีจี้ล่ะครับผม
อิ่มหมีพีมันมาก <laughs> กองนี้
โอ้ย
เลี้ยงดีมากครับ
ใช่ค่ะเป็นแนวที่พี่รัฐเจอเหมือนกันนะคะก็ ด้วยความที่แบบตัวพระเอกเองด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบมีบรรยากาศแบบ แบบชิลๆค่ะแต่พอแบบเข้าหน้ากล้องจริงแล้วก็ฮึบ <laughs> สวิตช์เป็นบทบาทที่แบบเราได้รับมอบหมายณตอนนั้นนะคะก็ สนุกดีค่ะค่ะ
อ๋อ ก็คิดว่าสภาพแวดล้อมก็ชวนให้เราสนุกไปด้วยไม่ตึงเครียดเกินไปโอ้สุดยอดมากเลยนะครับผมเอาละครับคราวนี้คำถามก็จะมาถึงผู้กำกับบ้างนะครับผมทางทีมผลิตบ้างอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
คราวนี้ครับผู้กำกับครับผม เราเริ่มต้นโปรเจกต์นี้ได้ยังไงครับ
โปรเจกต์นี้อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกเนาะถ้าคนไม่ได้ทันไม่เป็นไรนะครับก็คือเริ่มต้นมาจากมูลนิธิ Create International ที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับก็คือทางฝั่งของคุณเจสันนะครับก็คือผมเข้ามาร่วมในส่วนตรงนี้ในฐานะเป็นผู้กำกับนะครับแล้วก็ทำในส่วนอื่นๆด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมโดนดึงเข้ามาแล้วเราก็เป็นจริงเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับเราก็เริ่มทำงานตัวนี้เขียนบทอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มมาด้วยกันครับก็เราก็หาเรื่องราวของ story ของคนคนหนึ่งที่น่าสนใจเนาะที่เป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเราก็นำโครงของจริงมา dialogue ต่างๆเท่าที่เราสามารถสัมภาษณ์ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ นำมาจัดเรียงวางในรูปแบบของภาพยนตร์สำหรับตัวหนังครับผม
โอเคครับผมคราวนี้ก็ถาม พี่เจสันของเราดีกว่านะครับผมพี่เจสันครับทำไมครับผมทำไมพี่เจสันถึง นำเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าเป็นภาพยนตร์ครับ
I'm a filmmaker and I was doing volunteer work in Chiang Mai.
โอเคผมเป็น ผู้ผลิตภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็น volunteer ที่เคยอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่
And that's where I met Nipang.
แล้วก็เลยถึงได้เจอกับนิพพานพงศ์นะครับ
And at that time I was interviewing different people, and I came across Pat.
แล้วก็ผมก็ไปสัมภาษณ์หลายๆคนนะครับแล้วก็มาเจอกับบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อว่าแพท
And we interviewed him, and we got to see his farm, and we got to see all the young men that he was helping to get their lives back in.
แล้วก็เจอตัวละครตัวตนเนี่ยจริงแล้วก็เสร็จแล้วไปเยี่ยมสถานที่ของเขานะครับก็เป็นฟาร์มเป็นอะไรต่างๆก็เลยเจอคนอื่นๆด้วยที่เขาเหมือนรับอุปถัมภ์นะครับ
And he had so many amazing stories about these young men who came from really, really terrible backgrounds.
แล้วก็
Actually,
แต่ละคนก็มีเรื่องราว story ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ
Some of the stories were just so extreme, we felt it was too much.
บางเรื่องก็รู้สึกเหมือนแบบมันจะแรงแล้วก็เยอะมากบางทีอาจจะรู้สึกแบบโอ้อาจจะเยอะเกินไปนะครับ
So we interviewed a bunch of the people that he has been working with, these young men, and one in particular was Pong.
ก็เราสัมภาษณ์หลายๆคนเราก็เลยมาเจอน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องพงษ์
And Pong was someone that I felt that we felt together, we decided like, oh, his story is something that many people can relate to.
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราสองคนได้ตกลงกันหลังจากที่เราสัมภาษณ์แล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเอ้ยเราน่าจะ นำเอาเรื่องเนี้ยของ story ของคนเนี้ยนำมาทำเป็นภาพยนตร์
Even though his story is quite extreme, most of us haven't dealt drugs, hopefully.
ซึ่งก็มีเรื่องราวที่ extreme เหมือนสุดโต่งเยอะแยะมากมายนะว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องยาอะไรต่างๆด้วย
But we've all messed up our lives in different ways.
แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราหลายๆคนก็อาจจะเข้าถึงได้ในบางส่วนนะเพราะหลายคนก็อาจจะเคยก้าวไปสู่ชีวิตที่จะพังหรือแบบจะมีเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างครับ
And his story from beginning to end was just very powerful.
ก็เรื่องราวของเขาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่มีพลังมาก
And we felt this was a story that should be told in a feature film.
เราก็เลยนำเรื่องนี้มาซึ่งมองว่าเป็นเรื่องราวที่เราน่าจะนำเอามาเล่า
โอ้โหสุดยอดมากเลยน้ำตาไหลเลยนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องดีนะมีคนแปลให้ <laughs> โอเคนะครับผมอ่ะคราวนี้มาถามผู้กำกับดีกว่าครับผมกลับมาตรงนี้เลยทำไมครับผมได้ข่าวว่าผู้กำกับเนี่ยทำหลายตำแหน่งมากๆเลยรวมไปถึงแสดงเองด้วยซึ่งเราก็ได้เห็นกันแล้วครับผมพ่อหนุ่มที่ตัดผมเกรียนๆหน่อย <laughs> เออน่าแปลกมากเลยไอ้อ่อนไอ้อ่อนนั่นนะครับผมก็อยากถามผู้กำกับว่าเออทำไมถึงทำหลายตำแหน่งขนาดนั้นครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมก็รับงาน production เนาะอยู่ที่เชียงใหม่ซึ่งเราก็ทำหลายๆอย่างนะครับซึ่งจริงๆเราก็มองว่าเพราะเนื่องจากว่าเป็นงานที่เริ่มมาจากมูลนิธิแล้วพูดตรงๆเลยคือว่าเราไม่ได้มีงบประมาณมากนะครับดังนั้นคือผมก็เหมือนเทใจที่เข้าช่วยในส่วนตรงนี้ซึ่งเราทำได้อยู่แล้วเรามีทีมงานที่คอย support ให้ได้นะครับส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเราทำเท่าที่เราสามารถทำได้ส่วนไหนที่เราต้องการความช่วยเหลือจากฝั่งอื่นเนี่ยเราก็ยื่นมือออกไปเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆฝั่งดังนั้นที่เห็นถ้าสังเกตดูเครดิตเมื่อกี้จะมีหลายชื่อหลายคนมากซึ่งบางคนก็เป็นคนที่เหมือน volunteer เข้ามานะครับที่เข้ามาช่วยครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่าทำไมทำเยอะแยะครับเพราะก็ไม่มีใครทำด้วย <laughs> แล้วก็ทำเองได้ด้วยแล้วก็สนุกด้วยที่ได้ทำเองครับ
ครับผมสรุปย่อๆก็คืองบน้อยนะครับ <laughs> โอเคครับผมอ่ะคราวนี้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็คืออยากจะแต่ละคนตอนนี้หน้าบนเวทีนี้เนี่ยอยากจะฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมครับผมเริ่มจากพี่รัฐเลยดีกว่าครับ ฝากไปถึงผู้ชมอะครับผม
ก็อยากจะฝากผู้ชมที่ได้รับชมแล้วครับ ถ้าเกิดหนังดีสนุกถูกใจก็อยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาชมกันมาดูกันอีกนะครับ มีอะไรอยู่ในเนื้อหา dialogue คำพูดเยอะเลยผมชอบหลายๆคำอยู่เหมือนกัน นะครับ อย่างเช่นคำว่าสิ่งที่พี่เขาพูดเนี่ย มันคือความกดดัน หรือว่ามันคือแรงผลักดันใช่ไหมครับ อิสระภาพอะมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนู้นนะครับ มันอยู่ในใจเรา เวลาที่เรามีสันติสุขต่างหาก ดีครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้สุดยอดมากอ่ะพี่จีจี้ดีกว่าครับ
ค่ะก็ จากที่ได้ดูมาวันนี้นะคะก็อยากฝากเรื่องนี้นะคะสำหรับ ทุกท่านนะคะก็ ของทาง Soul Prison นะคะมี เพจ Facebook ด้วยนะคะก็อาจจะอยากให้ช่วยแบบกันแชร์นะคะเพราะถ้าครั้งหน้านะคะมีการจัดมีโอกาสแบบนี้อีกนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะอยากให้แบบคนรอบข้างเข้ามา ไลค์เพจ Facebook หรือว่าสนับสนุนเราทางเพจแล้วก็สนับสนุนให้มี production ดีๆแบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้ทราบเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปอีกค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
Okay, I have two things. One, ไม่กิน heroin. Don't do heroin.
โอเคอย่ากิน เฮโรอีนนะครับ
Don't do drugs.
<laughs> อย่าเล่นยา
And second, is the same message that I get out of the story when I heard it.
ครับอย่างข้อความที่สองอย่างที่สองอยากจะฝากก็คือว่าอย่างที่หนังได้บอกเลยนะครับ
That no matter how far you have fallen down, that there's always grace to bring you back up.
ไม่ว่าเราจะล้มหรือหล่นลงไปลึกนะครับหรือยากมากขนาดนี้มันมีวิธีเวลาวิธีของมันเสมอที่สามารถดึงให้เรากลับขึ้นมาได้ครับก็สำหรับผมเองนะครับก็ปิดสุดท้ายนะครับก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาร่วมในงานรอบสื่อครั้งนี้นะครับแน่นอนมันเหมือนเป็นการจัดแค่รอบเดียวแต่ว่าเราคาดหวังว่าอยากจะให้มีหลายๆรอบเพื่อสำหรับให้กับหลายๆคนที่ได้ชมนะครับส่วนการเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับเกี่ยวกับตัวภาพยนตร์ก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับในหลังโปสการ์ดนะครับมี QR code ที่สามารถสแกนดูความเคลื่อนไหวได้นะครับเพราะว่าเราก็มองว่าอยากที่จะกระจายการฉายเนี่ยไปที่จังหวัดอื่นเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็รอดูทั้งกระแสด้วยนะครับแล้วก็ดูว่าจะยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากให้ติดตามการเคลื่อนไหวครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ในฐานะที่แบบเราเป็นคริสเตียนก็อยากจะขอพระพรจากพระเจ้านะครับให้พระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากครับผม ครับ
ครับขอบขอบคุณคัรับ
คร บครับส่วนถ้าว่าสื่อหรือใครอยากจะสัมภาษณ์จะคุยกับนักแสดงจะขอลายเซ็นก็ได้นะครับผมไม่ได้อะไรก็เชิญด้านหน้าได้นะครับผม
อยากจะบอกนักแสดงอะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ลองเปิดใจสิคะ
ครับ อะไรครับ
อยากจะบอกนักแสดงนะคะลองเปิดใจสิคะชอบคำนี้แหละค่ะ
อ่า
อ่า
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ใช้กรรมขอใช้กรรมค่ะ
<laughs> ได้
<laughs>